สวัสดีค่ะ FC บ้านแฝด สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆปังๆต้อนรับเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
หลวงพี่เอ๋ยคิดว่าในศาสตร์นี้เฮาได้ห่วมเพียงว่าจาหลวงพี่เอ๋ย นะลาวดีสิขอลางบ่อยู่ยืนไปได้ สมหัวใจดิฉันแล้วเหนียวใดใดได้แจ้งแจ่มแถมลอยยิ้มฝากไว้อะไรโลนลื่นประมาณ นะ มนทำท่านหาฉันบางโปรดนำข่าวของนางไปบอกญาติทั้งบ้านเนม หลวงพี่เอ๋ยต่อจากนี้กาสินอนบ่ฝืนนอนบ่ตื่นมึนต่าง อันกายา อินทรีย์กายปนสลายลงแล้ว แนวความตายมาถึงแล้วบ่มีวันนี้พ่อหลวง พี่ หลวงพี่เอ๋ยอย่าฝ่าวลืมลาวาดีผู้รักจริงรักแท้โปรดจำไว้ซื่อดิฉันเนี่ย ลาวาดีสิยึดมั่นในความรักเหนือชีวิตแม้นสิตายเป็นผีกะบ่ลืมนอหลวง พี่ หลวงพี่เอ๋ยหลักมีกรรมจำต้องห่าง น้องขอลา ก่อนหลวง พี่ หลวงพี่เอ๋ยอย่าเฝ้าลืมลาวาดีผู้รักจริงรักแท้จำไว้น้องสั่งลา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสโคอาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสโค อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสโคอาจิลังวัตยังกายโย
ปาทวิงวิเศษติ
โยโตเปตวิญญาโนนิรัตังวกริงกาลังอาจิลังวัตยังกายโยปาตวิงอดิเสสติโชโตเปตวิญญาโนนิรัตังวกริงกาลังอาจิลังวัตยังกายโยปาตวิงอดิเสสติโชโตเปตวิญญาโนนิรัตังวกริงกาลัง
ลูก เอาสังฆทานจตุปัจจัยมาถวาย
ไปลูกเจเจียมลูกพี่จ๋าลูก ไปเร็วๆครับไปเร็วๆครับ
คนอยู่ไต้หวันไหนเป็นยังไงบ้าง
จะ
แผ่นดินไหว
มีอยู่ค่ะพระอาจารย์ แผ่นดินไหวค่ะ
ปลอดภัยดีอยู่เนาะ
ปลอดภัยดีค่ะพระอาจารย์ พี่จ๋าลูกไปช่วยน้องยกคนละอันลูกไปเร็วๆ ถวายคนละอันลูก ไปถวายปู่เลยลูกถวายถวายถวาย ลูกสาธุ
ถวายเลย
ถวายเลย ไปลูกไปลูกไป ไปเดินเข้าไปลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไปพี่จ๋าแม่น้อยลูก นั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆเวลาทำอ่ะนั่งลงดี
นี่หน่อยไปถวายองค์ที่สี่
อันเดียวเดี๋ยวนั่นให้ร้านถวายที่หน่อยถวายสังฆทาน ร้านเป็นอยู่ใกล้ถวายง่ายกว่า ถวายเลยลูกละซองละซอง
ๆจับออกจากอย่างนั้นนะลูกไอเจมไปนะลูกไปจับกับไอเจมลูกไปลูกไปทำด้วยกัน ยกมือใส่หัวด้วยเวลาทำน่ะ ยกมือใส่หัวด้วย
กวดน้ำรับพรเด้อ
เอาน้ำ
ตัวไม่น่า
หยดใส่ดิน
ใส่นี่ใส่นี่ก็ได้ใส่ดินเลยเนาะใส่ดินได้ไหมคะพระอาจารย์
ยะถาวาริวหาปุราปริปริติสกลังเอวมิไวโตเจนังเวตนังอุปกัปปติเอจตังเรตังตมังกิปเมวะสมิจตุสัพพิปเรนตสังกปัมจันโทปะละโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทกสีเรสเนจังวุฒาปจายโนจันโรธรรมาวัฏัน ติอายุวันโนสุขังภาลังยัญจะโขทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาเดกรตังหิตายาสถานโสปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทานติโตเปตานโมจาจกตาอุลาลาบลัญจะภิกขุนมโนปฏินังโตเมหิปุญญังปัสสตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุ
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมวาลุกะเจดีย์ทราย
พร้อมวาลุกะเจดีย์ทราย
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ทั้งของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรั
พระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยวาลุกะเจดีย์ทราย
เจดีย์ทราย
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข
ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขออานุภาพแห่งกุศลผลบุญ
อานุภาพแห่งกุศลผลบุญ
ที่ได้บำเพ็ญณเวลาวันนี
ที่ได้บำเพ็ญณเวลาวันนี้
้ จงเป็นพลวปัจจั
จงเป็นคารวะปัจจัย
ย เป็นวิสัยตามส่ง
เป็นวิสัยตามส่ง
ให้เกิดปัญญาญา
ให้เกิดปัญญาญาณ
ณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ
ตลอ่ดชาติอย่างยิ่ง
ง ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลแผ่ไปทั่วไพศา
บุญกุศลแผ่ไปทั่วไพศาล
ล ถึงบิดามารดาครูอาจา
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
รย์ ตลอดทั้งลูกหลานและญาติมิตร
ตลอดทั้งลูกหลานและญาติมิตร
ที่ใกล้ชิดและห่างไกล
ที่ใกล้ชิดและห่างไกล
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ท้าวจตุโลกบาลทั้งส
ร ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี
พระภูมิเจ้าที่
่ พระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรุงพาลี
เจ้ากรุงพาลี
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพส
พระแม่โพสพ
พ และพญามัจจุราช
และพญามัจจุราช
ขอมารับกุศลผลบุญ
ขอมารับกุศลผลบุญ
ณ ที่นี
ณที่นี้
้ ถ้าทุกข์
ถ้าทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ข้าเธ
ก็ข้าเธอสา
ิ ญสา ธุ
ธุ
อนุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทิปิสังขตมนุติตวามุนินโทตังเตสสะภวตุเตชยมังคลานิขัตตวานะกะตมุทลังอิวทาภิยกิจายตุทวัตนังชนะกายมันเทสันตินะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตเกโตวาทาปิโรปิตมนังปฏิอันตโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลา พุทธทาวิโมตังมเหติโตเตนะเทระพุทธเทนะตมาปยันโตเหตุปฏิสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิโทคาหจิติพุทธเทนะสุตังตหาทังปัมมังวิสุทธิจุติเมธิภะกะวิธานังญาณ คเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตังปิพุทธชยมังคลาอัตถาทาโยวะจโรตินาทิเรสรติปทันติหิตวานานิกวิวิธานิยุปัตถวานิโม ขังสุขังปฏิขมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวะ ปาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเจนะสัจวัคเคนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาปุเรสัตยานังนังทิวัตโนเอวัง สุจยมังคะเลหปลาจิตปัลลังเกสี
ลุงวิสุงรักนาถายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจรณะสัมปันโนสุขโต โล ตโลปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะ ธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ มีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บาหุง สะหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คะริเมขะลัง อุทิตะโกระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา จิตวา มุนินโท ภะวะตุ เต ปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตะรัง อาจาริโยปะการะจะ มาตาปิตาจะยะตะกาปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตัง
แล้วก็ข้าพเจ้าจะถวายสังฆทาน
จะพัมมะปะ จะหิมาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามานุสจมาจันตาเวริกาปิจัสเพสตาสุขีวันโต ปัตตานิเมสุขังจติวิทังเนโตปิปังปะเตทโวมันตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจังเกปะหังสุรเตเจวะตังโอปาทานาเสตานาเมสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานันโตมามังนัสสโตสัม วายาจาจโตบังเกภะเทโวจจิตังสติปัญญาสันเรโภริยังมินามาลังตุโนกาสังฆตุจวิริเยสุเมพุทธานิปาวาโรนาโตธัมโมนาโตวารุตัมโมนาโต ปะมุโตจะสังโฆนาโตตาโรมามังเตโสตัมมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา นยัญจะโก ทาทินาเทนาสัง